อ่อนในรักต่างกว้างนาหรือว่าย่างตาตายไอ้คุณไกลในกูจะฆ่า ให้จีว่ามึงอาจารย์ อีเกียตวนคนจัวตัวสำคัญมึงก้าวกันดันตาปานหอลืดสันดานโจร คิดเสียให้ทำลายจาดกาสติอย่างให้มึงกลายเป็นปี เหมือนจะนี่ที่ก้อยโก กูฆ่าตัวตายแล้วเอาหัวไปคว้างโคลนหรือเอาโยนให้มาเด็กกูถือว่าไม่แปลกเลย ไอ้กุ้นไกลลูกใจกูไม่คิดเอาชีวิตก้าลางน้ำซ้ำแม่ ในวันนี้จะแก้แค้นแน่นจังเลยจะเปิดเผยความชั่วงอหรือที่ปัวพัน มาพูดปลางต่างกยับตอนนี้จับอาวุธ ให้รีบรุดเร็วแรงอย่างแกล้งกัน เน้นใจนายไม่ชีวิตจิตสำคัญก้าวจอมควันเหียทวนและมวลกาจร เฮ้ยบนอะไรอะพ่อหนุ่ม ไอ้นี่บ้านบ้านของกูแท้แท้เนี่ย บ้านของมึงแท้แท้แต่บ้านของมึงจะได้ขวังศพของมึงมันเกี่ยวอะไรกับกูละเว้ย เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เมียของกูต้อง ชอกจำและกำใจทำให้พ่อของกูต้องตายพวกมึงต้องตาย พี่ทอง พี่ทองพี่แก้ว นี่เขาเขียนไว้ว่าบ้านเศรษฐีเกียรติวนมวลกระจร ใช่แล้ว มันตรงกับแหวนวงนี้ที่น้องได้สวมไว้ที่นิ้วนางของน้องพี่ทองมาจากดีที่คะ มันจริงอ่ะเหลือด เออที่นี้บ้านเศรษฐีเกียรติวน บ้านเศรษฐีเกียรติวนมวลกระจร พ่อเกียรติวน พ่อเกียรติวน ลูกกิ่งแก้วมาหาพ่อแล้วก็กูจะฆ่ามึงให้ตาย มึงอย่าหลีก จากความปลอดภัยของกูไปไม่ได้ช่วยด้วยคุณไกล ไอ้คุณไกลเอ้ยลูกพ่อช่วยด้วยกูจะฆ่ามึงให้ตายนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ โอ้ยเอา พี่ ฮะ นี่พี่ดินใจ พี่ฆ่าน้องทำไม พี่ฆ่าน้องทำไมฮะ มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของกูนักหนาละเว้ย ไอ้เกียร์ตัวในคนชั่ว กิ่งแก้วพี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ไม่ตั้งใจเลย มันเกิดอะไรขึ้นกับกูนักหนาเว้ย เด่นใจเหมือนจะเป็นคนบ้า แต่ตอนนี้หารู้ไหมว่ากิ่งแก้วได้สิ้นชีวิตลงแล้ว เธอไม่รู้อิโนอิเนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อ๋อต้องมาตายไว้จีว่า ตอนนี้น้องต้องมาตายไว้จีว่า รอน้ำมือของสามี หากว่าน้องต้องตายกลายเป็นพี่อยู่ที่นี่แล้วนะ หมดอะไรหรือซอกสั้นวันที่มา อยากตามหาคุณมีนา แต่ไม่รู้ว่าจะอย่างไรก็แม่มาลีพ่อเกียรตวน ตอนนี้แสนโศกเศร้า ว่าแม่มาลีพ่อเกียรตวนตอนนี้ก็ลูกแสนโศกเศร้าวิญญาณเราสวงสี กาน้องมีปัญหา คงมีได้ไหวงาอะไรแล้วกับโจกยาตา แสนจอกจำจำมูรา ต้องนำตาไหลนอง อปอกาเมกา ว่าดวงวิญญาณของเจ้า เอาละนะจะต้องสั้นจะเลดวงวิญญาณของเจ้านะปอนาหรือเมนา ที่กิ่งแก้วต้องมารับกรรมตาม จานา เจ้าโศกสั้นรันตดหมดกำลังใจจะตั้งจำไว้เป็นวิญญาณ โอวานาว ตั้งจำไว้ใวิญญา ยายนางอาวร โอ้ย ไอตัวเรานี่ไม่ไหว นี่เราฆ่าเมียรัก หรือว่าฆ่าหญิงที่เรารัก ที่ชื่อว่ากิ่งแก้ว เราทำได้ลงคอได้ยังไง แปลว่า พ่อของเราก็ตายแล้ว พี่ก็นอกใจเธอจะด้วยซ้ำ ซ้ำพี่ยังฆ่าให้เขาถึงแก่ชีวิต พี่หนุ่ยพี่เต้ง ฝากดูแลศพของพ่อด้วย ท่านผู้ชมที่เคารพรัก เด่นชัย วิ่งถลาเข้าสู่ ป่าไม้ ในช่องพฤกษาที่ลึกลับ พร้อมที่จะหนีเข้าป่าและนำร่างกายของตัวเองนั้นไปหลบซ่อนเปรียบเสมือนคนบ้า มันไม่มีโอกาสใดเลยที่จะขอ ขมาต่อดวงวิญญาณของผู้เป็นพ่อ และกิ่งแก้วผู้อาภัพ เด่นใจวิ่งเข้าสู่ป่ามา โอ้ สวัสดีครับพี่ชาย พอจะมีน้ำให้ผมทานหรือเปล่า แล้วน้องบ่าวเป็นก้อยมาแต่น้อย เอาเอ็นแก่เลือดเปียกเนื้อจุกตัวเจ้าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแล่งกันก่อน เป็นก้อยมาแต่น้อย พอตามวยดินหรือสิ้นควา พอปีบ่าวนามาสมู พอตามวยดินหรือสิ้นความาสมุทรของมีสิ้นสุดรักของปี แล้วหน้าคนดีนะ ชีวิตปีนี้มีไปไกลรางราแล้วจอกวาสนา ที่มันได้ก้าวมาเยือน แม่นจัดนี้มีได้สมอารมณ์ไม่ฮักต้องตายมีโอกา เราพบกันในชาติหน้า เกิดจากไหนหายใจเรารางลาทุกเวลารารื่น พี่ใจนางให้ชื่นใจ อตากิ่งเป็นน้อง อหรือหน้าน้องนา อตากิ่งเป็นน้องคนดีเออกันโอกา ให้นุจนาดไว้แลน ในสายน้ำเย็นใส แต่ตอนนี้เจอพี่ใจก็ไม่กะไร อยากตามไปให้พี่ยาช่วยปาตี สวัสดีน้องบ้า ปั้นปลื้อที่มาเปิดรำปั้นอยู่ปั้นปลื้ออกกักเพราะรักเธอหรือว่าอกกักเพราะรักเมีย ปั้นปลื้อ พี่ครับ พอมีน้ำให้ผมดื่มไหม อ๋อ มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องบ่าวอ่ะ คือเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นครับ อ๋อ มันรวมร่างอะไรน้องบ่าว จะติดคุกติดตารางหรือไม่ผมไม่รู้ แต่พี่พาผมหนีก่อนนะครับ น้องบ่าวนี่อายุเท่าใดแล้ว ผมอายุยี่สิบห้าปีเต็มบริบูรณ์ ยี่สิบห้าปี มีลูกมีเมีย ผมมีลูกมีเมียแล้วครับ พ่อผมก็เสียชีวิต ผมกระทำความผิด เสือที่จะบอกพี่ไม่ได้ พี่ได้เชื่ออะไรนะครับมาเรานี่เจอว่าใหญ่ปูนเลย ผู้ใหญ่ปูน แห่งบ้านไรใหญ่ เออ แต่ตึงน้องนี่ไม่ความหวาด กระทำความผิดกันที่นี่ปีเป็นเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ทำปลื้อก็ต้องไปกันโรงพัก แต่โรงพักอย่าไปป่านนี้ไปโรงพักว่า นะน้องนะ พี่จะพาผมไปที่ไหนก็แล้วแต่ให้ผมได้ปลอดภัย ผมจะจะจัดงานศพของพ่อผมจะรีบไปดูลูกของผมที่กำลังจะคลอด ไอ้จ้ะ น้องบ่าวนี่ก็ได้ดูจังวันนี้เรากว่าป้าในๆกับเออแต่หน้าตาลักษณะผิวพรรณเป็นคนดีมีความสามารถกว่าแล้ว ปันนี้ว่าเหยียดเป็นเราโยมแมวก้าป่าก้าพในวัง ป้าไปอาบน้ำเปลี่ยนป้าขึ้นไปตู้นงพระราชาไปแล้วดีแหละคือคนดีที่ชอบจริงตุ้น อะไรเลยครับพี่ เออตอนเดียวไปในในการกระทำความผิดไปเจรจากันเด็ดอ่า ในที่ประมาณนครเวียงต้อง ซึ่งปีนี้เจ้าก็เป็น ยิ่งใหญ่อยู่ในนั้นไม่เคยโตที่ว่า ก็มาจับมึงไหม ไปกับปีล่วงแต่เดี๋ยวใจระบายใจนักแน่น แต่ผมมีเพื่อนอยู่สองคนด้วยคือพี่หนุ่ยและพี่เต้งก็เขียนจดหมายตั้งไว้ตรงนี้ ว่านายหนุ่ยนายเต้งจะเดี๋ยวตามไปที่มหานครเวียงต้องซึ่งกูจะเป็นผู้ป่ามึงก็ไปก่อนไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนร่างแต่งตัวต่อเดี๋ยวมึงอาจจะมีหยดใต้บรรดาจักเข้าไปในมหานคร ให้เจ๊กระทำความผิดก็เราคอยอุทธรณ์กับท่านจันทราชเออถ้ามีผู้ที่ว่ามันดำเนินคดีความก็หาทนายต่อโต้กัน พี่นี่เป็นนักการเมืองที่พอที่จะมีความรู้เรื่องกฎหมายแต่ผมกระทำไปโดยไม่มีความตั้งใจหรอกครับผมแก้แค้นให้กับเมียรักของผมและพ่อของผมเออไว้น้องบ่าวไม่ต้องแรงผมหมดแรงที่จะเดินแล้วมากูแบกไว้มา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  โอ้จอรารีแล้วนำป้า โอรีปากันไป เอาว่าจอลาลีและนำปาปากันไป ปูนกาไตนำนองเบากาตาตา แต่มันตีทิพร่องกว่ากว่าที่ผมบริการในพ้นนั้น จะก็ความเมตตาหรือจงใจ ก็เป็นการมีควร ยังขอบคุณพี่น้องคืนนี้ที่ท่านได้มองนาง คอยพูดจากันมั่งพี่น้องในยามที่เดินจวน จึงก็คว้าไขว่ควายนิยายเรื่องเศรษฐีเกียรตวน จึงจะก็เชิญชวนช่วยกันพลักว่าอนุรักษ์สินไทย จะขอบคุณปีหรือน้องคืนนี้ที่มองนาง ตึงกล่าวกลางที่ป้อมมา แม่ป้าที่ในวัดรายใหญ่ หากแต่เกิดก็ผิดพลาดหรือประการใดต้องก็ไปกับมิตรญาติ ซึ่งดูว่ามีการแกล้น แต่ก่อนนำลาจากว่ากว้าง หรือเป็นคำกลอน ก่อนลำลาจากควักวังกำกลอ จากลูกนั่งก่อนที่นั่งวอนสั่ง นั่งก่อนหน่อยลูกใจ ที่ได้มาจากเมืองตรัง ควักวังพ้นนานในฐานได้ชมแล ผิดพลาดตรงไหนท่านได้จู่ช่วย ช่วยไม่ช่วยคงมีบาดแผล ขอบคุณนะครับ เงียบเข้ามาตาพอหรือแม่คนแก่แก่ที่นั่งแล นั่ง นั่งอวยพรก่อนจำจา นำพ้นนานมากว่าควัง ว่าไขว้ด้วยกับลูกก่อนเมืองตรัง ไล่ครั้งหรือที่เคยได้มา ขอบคุณถึงแม่ก็อย่าได้มนมอง คุณแม่ละงองแกดีนักหนา ขอบคุณนะครับคืนนี้ผมกับกำลา วันกลางนาลูกคอยมาเยือน ลาแล้วจำจรต้องจรจำจาก ความรักความดีมากกว่ากายายไกลเมื่อลา ว่ากันเอาไว้อย่าได้ลืมเลือน เป็นปีเป็นเพื่อนเตือนในหัวใจ ที่งานหน้าน้องผมต้องมากา เขาได้ยินดีรับมาที่วัดไรยะ ขอบคุณนาเด้อคนมีน้ำใจ ถึงก่อนลาไปก็ยังกองยังแรง ด้วยความรักศรัทธาที่มีแก่แม่งอ มีได้มนมองเราเขารับเขารบนักหนา แต่คืนนี้ พอมันตีสิบสองนาฬิกาแล้วลูกต้องก็กลับอำลา ออกให้ญาติวงศา ไปรับนอน ออกมาแล้วต้องกลับอำลา ออกให้ญาติวงศา ไปรับนอน พี่น้องที่เคารพรักครับ เออก็สมควรแก่เวลาครับหนังตะลุงเริ่มแสดงมาเด่น ตอนหนึ่งตุ่มกว่ากว่า เออผมขอบพระคุณไปถึงนาเดอร์และเมองและทางคณะเจ้าภาพทุกทุกท่าน เออที่ได้ให้โอกาสแก่เราเจ้าคณะนะครับ มาให้ความสุขความบันเทิงกับพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ไปไปกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องณสถานที่ตรงนี้อ้างอิงบารมีของพ่อตานไกล อ้างอิงบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณปราศีรัตนตรัยกลุ่มครองป้องกันกลุ่มป้องกันนะครับครูโม่นั่งตะลุงช่วยกลุ่มครองป้องกันภัยอันตรายให้พี่น้องทุกทุกท่าน ถ้ามีส่วนดีส่วน ที่เป็นความสำคัญ อยู่บางนะครับคุณงามความดียกให้แม่องนาเด้อนะครับ คืนนี้ผมนั่งคนหน่อยลูกทุ่งบันเทิงนะครับลูกหลานพี่น้องเจ้าจังหวัดตรังต้องกล่าวคำว่าสวัสดีและก็ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ